คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของพี่ฝนนครพนม เพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นกะถาพี่ฝนเด้อค่ะ
ครับ
งวดบ่หันเพิ่นหลุดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นกะฝากขอโทษมาค่ะบ่เป็นหยังค่ะ เลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นนำตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้าใจดีเนาะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นสิไปฟังตัวเลขของพี่ฝนเด้อค่ะน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพี่ฝนที่เพิ่นมีน้ำใจส่งตัวเลขให้น้ำเชียทุกๆงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่ฝนนี่น้ำเชียก็เคยเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่เด้อค่ะว่าความเป็นมาของตัวเลขของพี่ฝนนี่หลุดยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเฮ็ดหวยซ่องพร้อมหวยซ่องงวดนี้พี่ฝนฝากความมาว่าเตรียมเอาทุนคืนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่ฝนหลายๆเด้อค่ะ เอาค่ะ ตะเว้นตกดินแล้วเด้อค่ะ
โอ้ งาม
งามคักเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ อยู่ในเมืองบ่เห็นเด้อครับผม ตึกบังหมด
แม่นอยู่
ครับ มาจั่งซี้จั่งสิเห็นครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้อง FC ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังกะให้เพิ่นโชคดีเด้อค่ะ
ครับ
ถ้าหวยซ่องพร้อมเด้อค่ะ มือสุดท้ายพอซักกะสิมามือสุดท้ายอย่าลืมเด้อค่ะพอซักกับพี่ฝนนครพนมค่ะ เลขหวยซ่องค่ะ มื้อนี้พี่ฝนเพิ่นกะสิเอาแนวทางตัวเลขตั้งหลักมาก่อนเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ เลขตั้งหลักพี่ฝนค่ะ แล้วก็อีกหลายท่านที่เพิ่นล่อค่อยเลขปูเนาะ
ครับผม
ปูเตี่ยเนาะ
เลขปู่เตี้ย
ค่ะ ปูเตี่ยบอกว่าถ้าบ่ฝันต่องวดเพิ่นสิไปฝันละรอสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ จังใดน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็สิไปตามมาคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เทิงเลขปู่ธุดงค์จากแม่สอดพร้อม ผู้ที่ย้ำให้โค้งสุดท้ายครับผม
ค่ะ แมน
ครับ
ค่ะ
กับพี่น้องก็เบิ่งทั้งสองทางเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็สิปล่อยให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะ
ครับผม
ค่ะ ในตัวเลขของปู่แม่สอดพี่น้องเพิ่นก็รออยู่โค้งย่ำโดยเฉพาะเพิ่นรอปู่เตี่ยเนาะ
ครับปู่เตี้ยนำ
ค่ะ โอ้ปู่เตี่ยนี่เพิ่นน้ำเชียก็ได้ยินแต่ปู่ลึกลับเว้าให้ฟังเนาะ
แม่น
เพิ่นฝันแม่นค่ะ แต่กี้เพิ่นอยู่นำกันนะ
ครับ
ค่ะ ปู่ลึกลับก็ฝันแม่นเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
แต่ว่าพักหลังมาหลุดทีละแต้มค่ะท่านผู้ชม ปู่บุญหลายเดี๋ยวน้ำเชียใกล้ๆมื้อน้ำเชียสิตามให้เด้อค่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอย่าถิ่มปู่บุญหลาย บ่ถิ่มค่ะท่านผู้ชม บ่ถิ่ม คันพี่น้องสั่งมาก็ตามให้คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าบ่ให้พี่น้องเพิ่นผิดหวังค่ะ
เลขปู่ก็บ่หลายหางครับผม
บ่
ตามสูตร
ว่าหั่น
คือเก่า
39 ออก 36 โอ้ย ปู่ มันเป็นหยังล่ะฮึค่ะท่านผู้ชม
เฉียดไปเฉียดมาอยู่พี่น้อง
เบิ่ง
ก่อนหน้านั้นก็ 52
ออก 35 โอ้ย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวปู่ลึกลับ แม่ลูกอ่อนเพิ่นสิมาย้ำให้อีก
ครับ
ค่ะ สูตรปู่ลึกลับก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่กล้าแสดงออกปู่
เพิ่งทดลองเฮ็ด
ค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขของพี่ฝนกันเลยเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราค่ะ งวดวันที่ 17 มกรา 65 ค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นเพิ่นก็สิมี มันชอบจับกันเด้อค่ะท่านผู้ชม 1 3 4 6 7 9 ตัว 2 กับ 8 นี่เพิ่นให้ไปกันจับ
ประกบ
ตัว 2 กับ 8 นี่เพิ่นให้ไปจับกันกับ 1 3 4 6 7 9 ค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ จับคู่มาแล้วเพิ่นเน้นให้ 26 27 28 ค่ะ 81 96 97 ค่ะ บนล่างอย่าลืม 81 ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน้นมาอีกกับกลุ่มของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ หวยซองอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม รอเลยค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าเผลออย่าเสียดายทีหลังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ บ่ว่าหม่องใดเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเก่งส่ำกองสลากคือพี่น้องว่าหั่นล่ะค่ะ อันนี้น้ำเชียก็หยิบยืมที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปมา หม่องใดก็สู้กองสลากบ่ได้ มันก็แม่นแล้วเขาเจ้าออกเนาะ
ครับ
เขาเจ้าสิหมุนไปจั่งใดก็ได้เนาะ ผู้เฮา เฮาก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง อันหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขมันเพิ่นคำนวณตรงกัน สิให้เฮ็ดจั่งใด เพิ่นบ่ได้เอาของผู้อื่นมา คือว่าหั่นล่ะ ผู้ใดมาก่อนก็ชนะ พี่อาเซียนเพิ่นก็บ่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็แต่ขนาดน้ำเชียจับเลขอันเด่นในช่อง มันยังไปตรงกับหม่องอื่นเลย
แม่น
ค่ะ ขนาดน้ำเชียบ่ได้คำนวณเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้ บางเที่ยน้ำเชียก็น้อยใจแทนพี่น้องอันเซียนเพิ่นอยู่ เพราะว่าเซียนเพิ่นก็น้อยใจเพิ่นเฮ็ดมาด้วย ลำแข้งเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะจักสิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบอกตรงๆเลยค่ะว่าเลขบางคนบางท่าน FC เพิ่นเข้าใจเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็คอมเมนต์ตอบโต้กันอยู่ว่าเลขมันชนกันนั่นล่ะมันดีมันสิได้
แม่น เราจะได้รู้ว่าตัวนี้น่ะมาแน่ ประมาณนี้ครับผม
จั่งซั้นค่ะ
เป็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้น
อันนี้เราไปคอมเมนต์ว่าก็บ่ได้ว่าดอกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเซียนเพิ่นก็มีความน้อยใจเนาะ
ครับ
น้ำเชียก็น้อยใจไปนำเพิ่นอยู่ อันเอาของผู้นั้นมาตัวนี้เอาจากหม้องหันมาตัวนี้จั่งซี้แหมค่ะ เบิ่งแต่หูดูแต่ตาไปก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจั่งใดล่ะ เพิ่นก็คำนวณได้เอาง่ายๆเลยน้ำเชียเว้าตรงๆเลยค่ะจั่งน้ำเชียจับเลขในเลขเด่นในช่องเจ้าของนี่มันยังไปตรงกับหม้องเลขเด่นของคนอื่นที่ว่าหม้องเจ๋งๆจังๆเลยค่ะ
ครับ
เอาง่ายๆน้ำเชียบ่ได้คำนวณ เอ้ามันคือไปตรงกับเขาเจ้าวะนั่นเห็นบ่ทั้งๆเฮาบ่ได้เบิ่งเลย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมฝากเป็นข้อคิดจักหน่อยแต่ว่าก็ห้ามกันบ่ได้แต่ว่าน้ำเชียก็อยากเว้าค่ะ
ว่าบ่ได้เอามา
<laughs> เพิ่นบ่ได้เอามา
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เลขพี่ฝน งวดนี้พี่ฝนเพิ่นก็มั่นใจคักคักเด้อค่ะ ทุกเซียนทุกหม่องทุกบ่อนคือจั่ง ปู่บุญรอดเพิ่นนั่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจ 99.9 เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นมั่นใจในสูตรเพิ่นพี่น้องก็คอมเมนต์มาว่าคืนเงินให้บ่ <laughs> ถ้าเลขบ่เข้าเอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ เป็นสโลแกนของเพิ่นเนาะ
ครับ
สิว่าคืนเงินให้จั่งใดเจ้าก็อย่าตามเพิ่นตัวค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่ต้องคิดมากบ่ต้องซีเรียสค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไปฝันเอาเนาะ
ครับ
ค่ะฝากข้อคิดไปถึง FC ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มีหลายอย่างที่มันห้ามกันบ่ได้หรอกค่ะแต่ว่าก็เว้าสู่ฟังค่ะ เพิ่นผู้เพิ่นมาเป็นแนวทางให้บ่ว่าสิเป็นหลวงพี่ปู่แล้วก็เซียนทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมาเป็นสะพานบุญทางช่อง YouTube น้ำเชียนำตัวเลขมาเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังถือว่าเพิ่นนี่ โอ้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เพิ่นเด้เฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ คนที่เฮารับชมรับฟังนี่มีตั้งแต่ สารพัดนั่นล่ะค่ะว่าให้ค่ะ เอาเพิ่นก็ยังสู้เนาะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งทางช่องกับ
ส่วนหน่อยไงน้ำเชียร์ที่บ่แบบนั้น
แม่นอยู่ดอก
ส่วนมากก็ยังให้กำลังใจเซียนครับ
แม่น
ขอบพระคุณเด้อครับผม
ค่ะ อีหลี
ครับ
พี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ว่าส่วนหน่อยที่ว่าให้น้ำเชียร์ แม่นอยู่ค่ะ ก็ดีใจพี่น้องที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ บ่ถิ่มบ่ปาน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ค่ะ ปีนี้น้ำเชียร์ก็สิพาถืกทุกงวดเด้อค่ะ ย้ำอีกว่าสิพาตามพ่อรอง
<laughs>
น้ำเชียร์ฝังใจขนาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าพี่ฝนนี่ น้ำเชียร์ก็ยังมั่นใจในตัวของพี่ฝนอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกเซียนล่ะนะเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ มั่นใจทุกคน มั่นใจทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งอีกจักก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาตัดให้ แล้วก็ชุดเต็มเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ฝนสิมาตัด สิมาซอยให้อีกค่ะ เห็นบ่ค่ะแม่ใหญ่ พ่อใหญ่
เห็น
เห็นอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม หวยซองรอวันสุดท้ายเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ตะเว็นตกดินแล้ว ใกล้สิลับขอบฟ้าแล้วเถาะ
ครับผม แสงสีทองอร่าม
ค่ะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย พี่น้องเอฟซีทางช่องยูทูบน้ำเชียร์ งวดวันที่ 17 มกราคม 65 ค่ะ ถืกคักๆ ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ